สวัสดีครับสวัสดีพี่พี่เอฟซีคอฟุตบอลของเดนาเทบอลทุกท่านครับวันนี้เราเจอกันกับโปรแกรฟฟุตบอลในค่ำคืนวันพุธ27สิงหาคม2 5 6 8ยังคงเข้มข้นเหมือนเดิมนะครับสำหรับโปรโกรฟฟุตบอลค่ำคืนวันนี้นะครับหลักๆเราจะโฟกัสกันที่ฟุตบอลยูฟาแชมเปี้ยนลีกและคาราบาวครับแต่ก่อนที่จะไปลงรายละเอียดเกี่ยวกับโปรโกรฟฟุตบอลในค่ำคืนวันนี้นะครับฝากไว้นิดหนึ่งนะครับใครที่เป็นคอบอลและนักลงทุนเหมือนกันนะครับอยากติดตามผลงานของ,ข,างของนายแค่น้าคลิปอยู่ครับอยากเข้ามารับแนวทางฟุตบอลมาก กว่าหน้าคลิปตรงนี้ปตามาจะเจอกับนัดในชมรมได้เลยครับทางเข้าชมรมอยู่ใต้รูปโปรไฟล์ที่สําคัญเข้าฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย ได้ทั้งเส้น,นครับมาวันนี้ครับเรารุยกันที่คู่แรกครับในศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนัดที่2นะครับเป็น FC โคเบเกนครับเปิดบ้านเจอมาหน้าของบาเซ่นเลกแรกในบ้านของบาเซ่นเนี่ยเสมอกันมาหนึ่งประตูต่อหนึ่งทำให้ความได้เปรียบวันนี้อยู่ที่เจ้าถิน,นครับอย่างโคเบเกนแน่นอนวันนี้ใครชนะการันตีการผ่านเข้าสู่รอบต่อไปนะครับผลงานโดยรวมใกล้เคียงนะครับแต่เกมวันนี้เนี่ยจุดแข็งคือเกมในบ้านของโคเบเกนมีสถิติในบ้านที่แข็งแกร่งและดูดีมาโดยตลอดนะครับส่วน มเยือนอย่างบาเซนลนีครับการรับบทปเะเ็นเป็นเกมเยือนเนี่ยยังส่งผลกับปัญหาของเขาพอสมควรนะครับสามเกมน,นะครับที่หลุดแพ้ไปจากค่ายเกี่ยงสุดในบทเกมเยือนเพอเชนันวันนี้บุกมาเป็นเกมเยือนด้วยและมาเจอกับโคเปเกนในทีมที่สถิติยอดเยี่ยมจึงเป็นโอกาสที่ดีครับของเจ้าิ่นอย่าง FC โคเปเกนวันนี้จะเอาชนะได้อย่างแน่นอนและผ่านเข้าสูรร่รอบต่อไปครับมองโคเปเกนได้เลยครับ คู่ที่สองสำหรับคัคิววันนี้ครับเรายังอยู่กันที่สุดฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนีกครับเจ้าทินอย่างเบนฟิก้า เปิดบ้านครับต้อนรับคู่มาเยือนอย่างเฟเนบเช่ครับคู่นี้ก่อนเกมเริ่มต้นครับเขาหยิบยกและมองว่าเจ้าถิ่นอย่างเบนฟิก้าเนี่ยดูดีกว่าครับเงอนขวันนี้บังคับชนะเท่านั้นครับหประตูเฮกเล็กสประตูได้เห็นแบบเต็มๆจอลรีไปดูภาพรวมของทั้งสองทีมมาเรียบร้อยครับวันนี้ให้มองเจ้าถิ่นครับอย่างเบนฟิก้าได้เลยผลงานดูดีมีภาษีกว่าครับห้าเกมมาสุดในทุกรายการคว้าชัยไปได้ถึง4และเสมอหนึ่งครับส่วนชิมเยือนอย่างเฟเนบเช่เอง5เกมมาสุด จากทุกรายการยังมีสะดุดให้เห็นครับเก็บชัยไปได้เพียง2เกมเสมอ2และหลุดแพ้ไป1เกมนะครับและที่สําคัญเนยปัญหาหลักของเฟเนรบเช่การรับบทออกเล่นเป็นเกมเยือนยังดูมีปัญหารครับหลังพวกเขาหลุดแพ้ไปถึง3เกมจาก5เกม่าสุดแล้ววันนี้บุกไปเจอกับเบนฟิกาที่ใส่ติดในบ้านยอดเยี่ยม และหากย้อนกลับไปครับจากเฮดทูเฮดที่ทั้งสองทีมเคยเจ,เจอกันมานะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่เป็นบ้านเบนฟิก้าเสร็จเบนฟิก้าตลอดเพราะเช้าน,นนี้จึงเป็นโอกาสที่ดีครับของเจ้าถิ่นอย่างเบนฟิก้าจะเปิดบ้านเบียดชนะเป็นอย่างน้อยและผ่านเข้าสู่รอบต่อไปครับหมองเจ้าถิ่นเอีย yeah. งปิดใช้คู่ที่3ครับเราลุยกันที่เซฟุตบอลคาราบาวครับครับเจ้าถิ่นอย่างกริฟฟิทบีทาวเปิดบ้านนะครับรับการเย็นของแมนเชสเตอร์ยูเนเต็ดแน่นอนครับคู่นี้ ก่อนเกมเริ่มต้นขึ้นครับเขามองว่าทิมเยียนอย่างแมนเชสเตอร์เตดเหนือกว่าเยอะมาก เงื่อนไขวันนี้ครับบุกบางต้องชนะขาดลอยด้วยผลตามประตูอย่างน้อย3มเมล็ดนัดจอดลึกไปดูความพร้อมขุมกําลังและภาพรวมของทั้งสองทีมนัดแนะนําครับวันนี้ให้มองชิมเยือนอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้เลยครับกริปปี้ชาเนี่ยแม้ผลงานจะดูดีในลลกครับแต่เกรดบอลยังต่างก,กันเยอะมากจริงนะครับแม้วันนี้นะครับจะเป็นเกมเยือนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีโอกาสใช้ผู้เล่นโลเทชันเยอะมากแต่คาดว่าครับน่าจะนําทัพมาโดยแม็กไกให้เป็นหัวใจหลักนะครับผมเล่นกับน้องๆในทีม วันนี้ก็จะเป็น Copy m ้ไมนูนะครับหน้าเป้านะครับคิดว่าจะเป็นเซ็กซีหรือไม่ก็อาจจะให้ทางด้านของเบนจามนเชนโกลงมาทดสอบฝีเท้านะครับแล้วก็ส่วนริมเส้นนะครับน่าจะใช้เป็นหน้าของอาร์มัดเดโรนะครับก็ถือว่าภาพรวมยังดูดีกว่าชัดเจนจากวันนี้ หประตูมาวัย 2. ประตูมาวัยหลายแน่นอนยับมองแมเชสนเตอร์ยูเต็ดได้เลยครับสที่วันนี้ชอบตามมาได้เลยครับส่วนเพิ่มเติมมากกว่านี้จะเจอกับทัดในชมรมครับทางเข้าชมรมอยู่ต้ารูปโปรไฟล์ค่ำคืนวันนี้เชฟฟิทบอลแบบมีความสุขขอพิค้นโชคดีครับ